สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ช่อง
ซับเพิง Channel ค่ะ
อ่าอาจจะเป็น
ช่องเก่าช่องเดิมค่ะ
อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วหรือเปล่าคะอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วหรือเปล่าครับ
โอ้กินถึงเลย
ยังยังไม่ไลฟ์
กินถึงเลย
อ่าวันนี้นะคะเราก็จะไปที่โรงเรียนเหล่านานใช่ไหมเหล่านาด
เราหนาด เราหนาด เราหนาดค่ะ
ไปกิจกรรมเอ่ออะไรนะ
ค่ายอาสา
ทาสาทาสีนะคะ ที่โรงเรียนนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เราไม่ได้แบบไปทาแบบเป็นลวดลายอะไรเนาะเพราะว่าเราเน้นไปทาที่กำแพงโรงเรียนซะส่วนใหญ่นะคะเดี๋ยวไป
ใช่
เดี๋ยวนะทากำแพงอะให้วาดรูปด้วยนะ
รอดูว่า ไม่ เดี๋ยวเราไปรอดูนะคะ ว่าจะทำกันแบบไหน
ใช่ค่ะแล้ว
อืม คุณทิพย์จะบ่นไปกี่ครั้ง
รอบ ตอนนี้วันนี้นะคะ รอบนี้เราไปนอนนะคะ ไม่ได้ไปกลับเหมือนกับรอบที่แล้วที่ผ่านมานะคะ
อืม
รอบนี้เราจะไปนอนกันที่หนึ่งคืนนะคะ อยู่ที่โรงเรียนบ้านเรานะทุกคน
เออเรา
จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ อะไร
เดี๋ยวอันนี้อ่ะเดี๋ยว
ไป
อันนี้ชุดตั้งแต่ปีที่แล้วเหรอ
อันนี้ อันนี้ชุดจากบ้านอ้ออนะครับ ก็ไปทำงานต่อ
สุนอนเลยอ่ะ
อ่ะ ทุกคน
อืม
ทุกคนนะครับ ต้องโฟกัสที่ คิ้ว
ขึ้นคิวกี่นาที
ขึ้นคิวแค่สองนาทีค่ะเสร็จเลยค่ะสองข้างข้างละหนึ่งนาทีค่ะเพราะว่าเป็นมือโปรแล้วค่ะ
อ่ะโอเค
พูดอยู่ปีสี่แล้วมือโปร
แล้วต้องถามก่อนว่าหางคิ้วเท่ากันไหม
กูจะกรีดกูจะกรีด เอาไปแท็กหน่อยใครก็ได้ อ่ะ กูจะลงแบบไม่แท็กแล้วนะ ล่าสุดตอนนี้เอ่อเส้นทางถึงทางเข้าแล้วนะคะ เราเราหลงไปประมาณ หลงไปประมาณเท่าไหร่คะคุณแตงโม
กี่โลสิบโลมายูเทิร์นสามโล ผ่านยูเทิร์นสามโลไม่อยู่
อ่า แล้วเราคาดว่าน่าจะถึงแล้วนะคะทุกคน ถึงไหนก่อนจะไม่เห็นโรงเรียนเลย
ไม่ดีแล้วทางมัน
โลโล ซ้อมไปภูมิหน่อย นี้เราเจอวัดนะ ร้อนมาก
มันมือซ้อมมาใส่บาตรเลย
ก็ มาถึงโรงเรียนแล้วนะครับ โอ้โห
ใครอยากจะพูดอะไรไหมครับ โอ้โหพอได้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  พอได้เลยพอได้เลย อ่า
ตอนนี้ทำอะไรคะ
ตอนนี้เรากำลังนั่งรอเปิดพิธีนะคะทำพิธีเปิดอยู่ค่ะ
จะแนะนำสถานที่ก่อนนะครับนะ
แต่ตอนนี้นะคะ
อ่า
มีเด็กคนหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะหนูชอบมากเลยค่ะไปดูนะคะ
ข้างหลังนะครับ ข้างหลัง ข้างหลังจะเป็นห้องน้ำนะครับ
น้อง
น้องคน
ห้องน้ำตัวนี้จะเป็นส่วนของสุภาพ
มึงหรือเปล่าทิพย์
น้องน้องของนายมนค่ะดองดอยคุงนะคะ
สตรี ตรงอาคารสีส้มนะครับ
เออ
เฟสค่ะ
จะมีห้อง
น้องแฮกเป็นไงบ้าง ร้อนไหมจ๊ะ
ก็ไม่เท่าไหร่จ้ะ
อ๋อ ก็ไม่เท่าไหร่จ้ะ
แค่เขาแค่แดดนิดเดียวเอง
อ๋อ แดดนิดเดียว โอเค นี้นะคะทุกคนเราก็ได้เข้ามาที่โรงครัวนะคะสำหรับฝ่ายสวัสดิการนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำอาหารนะคะ โอเคอ่ะใครจะ present ว่าวันนี้เราจะกินอะไรคะคุณฟ้า
วันนี้นะคะเราก็มีอะไรนะไก่ทอดส้มตำลาบแล้วก็
ลาบอะไรคะ
ลาบหมู
มาลาบ
แล้วก็มีของหวานรวมมิตร
อ๋อของหวานรวมมิตรนะคะ โดยนำทีมโดยใครคะนิกรหรือเปล่าคะ เออ
ดูสิบะมีดูค่ะ
อันนี้ก็เป็น มาเข้าเข้าเข้า YouTube พี่หน่อยทำอะไรทำอะไร
วันนี้มาทาสีที่โรงเรียน นะครับ มาช่วยโรงเรียน
โอเค
นี่นะคะทุกคนค่ะเราก็เราก็มาเป็นคนทาสีแล้วนะคะดำเนินรายการให้กูน้อยจะอยู่ที่กูนานแล้วมึงอะ
กูลาออกจากช่องมึงมึงรู้ตัวหรือยัง
เพราะนั้นกูจะเอาปกออกไม่มีมึงแล้วมีกูคนเดียว ไม่
ช่องมึงรู้หรือยังมีช่องมึงแล้วเว้ย
ช่องอะไร
มีช่องกูคนติดตาม
จะไปทำช่องเองแล้วเดี๋ยวนี้นะแมงกะบี Channel เหรอ แมงกะบีของแนะนำตัวหน่อยเร็วๆอ่ะแนะนำตัวว่ามาจากโรงเรียนอะไรหน่อยเร็วๆแนะนำตัวอนาคตของชาติไปละ ค่ะหนูชื่อน้ำทิพย์ค่ะเด็กหญิงน้ำทิพย์ค่ะ ตั้งใจ
มามามา มามาแนะนำตัวหน่อยเร็ว แนะนำตัวให้คุณครูรู้หน่อย คนนี้ชื่อ ซองค่ะ พูดซีซองค่ะ ค่ะ โอ้อ่ะคนนี้ชื่ออะไร ชื่ออะไร อันนี้ชื่ออะไรนะครับ โลแกน คนนี้เหรอครับ ต้นกล้า โอ้ชื่อเพราะจังเลย อันนี้แม่ครัวหัวปลานะคะ จากเซฟกระทะซอด
นัวนะข้าวอ่ะ
ส้มตำนี่ให้ตำกินเองใช่ไหม
รีบตำเลยค่ะจะตำ
โอเคทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองสิบนาทีเราก็ทาสีใกล้จะ
เสร็จแล้ว
หรือ หรือเปล่า
เสร็จเสร็จ
วันนี้จะเสร็จไหม
ตึงหนังตาก็หย่อนวันนี้เสร็จค่ะ เสร็จแต่เสร็จแต่รั้ว พรุ่งนี้เราจะทำสนาม บี พี แอล
อืมแต่วันนี้ไม่ทำเหรอ
ไม่วันนี้เอาแค่รั้วก็พอเราเสร็จแล้วเราก็จะทาไปทีละนิดเก็บรายละเอียดเรื่อย
เล่นๆ แล้วก็สี่โมงก็ไม่กลับ
ๆกลับไหน
เดี๋ยวเราจะถ่าย ให้ดูนะคะทุกคน เอาเขาบอกว่าไม่มีอะไรนะ อ๋อโอเคถ้านั้นเราจะเดินทางไปซื้อของใส่บาตรนะคะ ว่าไงคะคุณนโม
เมื่อกี้เดินไปริมโขงค่ะ ไม่มีอะไรเลย มีแต่ผู้ชายทหารเต็ม
เฮ้ยแค่นี้ก็มีอะไรสำหรับเธอแล้วไม่ใช่เหรอคะแตงโม
มีแหง มีแหงใจละ
เออโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูไปซื้อนะคะ ของใส่บาตรอ๋อ
ขอบคุณผลไม้
เขาบอกมือซีใส่กล้องอ่ะ
จากคุณแม่แม่
อืม ครู
ไปอะก็ไม่ได้เห็นอย่าง
ครูสังคมจริงๆลงพื้นที่จริงตรงป่ายาง
อืมแล้วเราก็นำทางมามีไกด์ด้วย
เออมีไกด์ด้วยนะคะ ตรงนั้นค่ะทุกคน
ไปพื้นที่ค่ะ ตอน
เรากำลังไปไหนคะคุณแตงโม
ก็ เราจะไปเดินชายหาดที่ท่าอุเทนค่ะท่าอุเทนก็มีชายหาดเหมือนกันนะคะ
อ่า
ที่นครก็มีแต่ว่านครพนม
เคยเคยไปซักเขียดทรายไหม
เอ่อไม่รู้จักค่ะพอดีว่าแถวบ้านไม่มีเขตส่งเขตทราย
อ๋อโอเค
เป็นบ้านพักทุ่ง
<laughs> มันมีแต่บ้านกูนี่แหละ อ่าโอเคถ้าเราผ่านสวนยางนี้ไปได้เราก็จะเจอ อีกฝั่งหนึ่งนั่นก็คือบ้านเกิดของพี่แตงโมนั่นเองลูก
หรอ
<laughs> ที่เราก็ประสบไม่ไม่ใช่อันนักศึกษาแล้วครับตอนนี้เป็นผู้ประสบภัย
ไป
ภัยแล้งหรือเปล่าเนี่ย
เอา
เอาเรามาเจอทางซ้ายน้องอภรนี่ทางนี้ โอเคทุกคนเราจะไปให้ถึงฝั่งฝันที่เราตั้งไปตั้งไว้แตงขากลับกับทางที่น้องพาอ้อมนะ
โอ้ยลัดขึ้นวัดอะทางง่ายกว่ามึงลงมาทางวัดง่ายกว่า
โอเคขากลับเราจะไม่กลับทางนี้ละ
แล้ว ตอนเด็กน้อยพามาก็ไม่พามาทางวัดนะพากูออกทางวัด
ไม่ก็ไปดูจักทางอะล่ะ
มันรู้
อ๋อมันรู้แต่ว่ามันไม่ได้
แต่แต่ไม่คือเดินเลยวัดแล้วไงพวกกูแล้วเออไปทางข้างหน้าก็ได้
อ๋อโอเค
แต่อ๋อพวกกูเดินกลับทางนี้เลย
เดี๋ยวเราจะเดินไปให้ถึง อ่าโอเคหลังจากที่เราไปเดินที่
แบบขวดยังไม่เย็น
ริมโขงนะคะทุกคนเราก็มากินข้าวแล้วค่ะคุณน้ำทิพย์มีอะไรบ้างคะวันนี้
ก็จะมีนี่นะคะ ต้มต้มแซ่บไก่ค่ะ ต้มยำไก่ค่ะ
อืม สรุปต้มแซ่บหรือต้มยำ
แล้วก็มีลาบ แล้วก็มีลาบหมูนะคะ
อ่า
ผัดผักค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ต้มไก่
<laughs> แซ่บปะ
อร่อยมากเลยค่ะเดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะทุกคนค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะ
เออ อืม
อร่อยเลิศ
อืมทุกคนตอนนี้ก็อาบน้ำ พร้อมนอนแล้วนะคะวันนี้ก็ กำแพงก็ยังไม่เสร็จนะคะ
เหนื่อยมาก
ใช่ค่ะปวดหลังปวดอะไร
แต่ว่าพรุ่งนี้เหลืองานอีกนิดหน่อยแล้วก็จะปิดจ็อบกลับแล้วค่ะ
หรอเขายังให้เราขึ้นไปทาข้างบนอาคารอีกนะ
กูว่าแล้วกูบอกถ้าสีเหลือง
กูบอกแล้วอย่างน้อยเราไม่ต้องทำเสร็จไวถ้าเสร็จไวมันจะแบบว่า
ใช่ไม่โอโอบอกว่า
เราไม่ต้องทำตามทำ
ใช่
ทำทำทำ
โอบอกว่าถ้าถ้าจะทำอะไรต่อต้องมาปรึกษาอาจารย์ก่อน
อืม ใช่เพราะว่าระบบเราวางไว้แค่นี้ไง
ใช่
อืม
มันจะเลยเวลาแล้ว
อันนั้นกับย่าแต่ผมมาแห้งค่ะทุกคน
ทั้งที่จริงอ่ะนั่งสองนาทีพัดลมข้างบนอ่ะ
ไม่ ไม่ผมมันไม่ได้ขนาดนั
<laughs> ผม้พี่
นมันไม่ขนาดนั้น
ผมพี่แค่เนี้ย ผมพี่
<laughs> มันจะนอนแล้วไง
อุ้ยทำไมหน้าขาวไฟแสงเข้ามากเลย
bye bye ค่ะทุกคนราตรีสวัสดิ์
กูดบายค่ะ
นอนหลับฝันดีค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตีห้ากว่าๆแล้วนะคะตีห้าครึ่งนะคะทุกคน เราก็ ไม่ไหวค่ะ มาชง โอวัลตินกินก่อนนะคะ
ไม่เอาอะไร
เอา โอเอากาแฟเพราะไม่อยากกินหวาน
โอเค กาแฟ
อันนี้มันก็มีกาแฟนั้นด้วยล่ะ มันก็เป็นกาแฟแบบกาแฟนั้นเลยโอเค นะคะทุกคน เดี๋ยว
ไม่เห็นคนเลย อันยอง good morning ค่ะ
อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปรอดูว่าเราจะไปใส่บาตรกี่โมงนะคะเพื่อนๆก็กำลังทำภารกิจส่วนตัวอยู่ เดี๋ยวเราก็เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมา
เราทำอะไร
เอ่อ นี่นี่ว่าข้างบนหัวเราหรือเปล่าข้างบนเนี่ย
อืม
โอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายตอนใส่บาตรกันเลยตีห้า กิน ตื่นมาก็กิน อืม แต่งตรงแต่งตัว ชั่วโมงนึงยังไม่เสร็จเลยค่ะ สองชั่วโมงแต่ตีสี่
ตั้งแต่ตีสี่ลุกขึ้นมา
โอ้ย
ก็กะว่าจะตื่นสักตีห้าครึ่งนะแต่ไม่ทัน
เออเช้าที่สดใสตอนนี้เป็นเวลาประมาณ หกโมงยี่สิบหกโมงจะครึ่งแล้วนะคะ เราก็กำลังเดินทาง ไปด้วย ด้วย
ด้วยเท้าของเราเองเราจะไปที่ temple
แทมโบ
จะเอาไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่ของเราอ่าน
รู้ไหมว่ามีพระกี่องค์อยู่วัดอ่ะ
มีองค์เดียว
เออ <laughs> นะคะแต่วัดป่ามีสี่ แปลกใจไหมแบบวัดวัดบ้านอ่ะที่มีครูบาน้อยนะแต่วัดป่าที่มีครูบาหลายจริงบ้านกูก็ไปอีกองค์เดียวแล้วก็วัดป่านะสี่
เออใช่ใช่วัดป่านะองค์เดียววัดป่านะสอง
เนาะ โอ้วัดป่าน่ะจะเยอะกว่าจักเพราะอะไรเนาะ เออนั่นละ
แต่บ้านนั้นยังไม่ถึง
อืม
ดูสาระ
เออนกกระเฉียค่ะ ตอนนี้ ใส่บาตรนะคะ
ขนมน่ากินมากเลย
อ่า ตอนนี้ช่างแตงโม
สร้าง เปลี่ยนจากทาเปลี่ยนจากทารั้วเรามาทาอ่า
ช่างทำจริงๆ ผนังแดน
เขาเรียก ผนัง
คุณเปรมนะคะ สันติวัฒนา
ในโลกก็ใส่หมวก
เออ ในร่มก็ยังใส่หมวกอีก อันนี้น้องๆนะคะ กำลังทาอย่างตั้งใจ สงสารดอกไม้ทำไมมันร้องไห้อย่างนี้ <laughs> ของเออเองเนอะ เออ